เอาหัวมือเต็กละไว้ เอาหัวมือเต็กละไว้นะ บิดมือไปตางบน เออ เอาหัวมือเต็กต่อ เต็กต่อไปเรื่อยๆ โอ้ หลวงไม่ได้ขึ้นมาบนไม่รู้อ่ะ อันนี่ เปิ้นเอาเข้าไปตางในปุ้น ครับ เข้าไปตางใน เข้าไปตางใน เข้าไปติ๊กๆ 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 ซวกเข้าเก๊าแฮ้ เออ บ่เกยปะกำเปียกเก๊าแฮ้เฮา บ่เกยไปเยียะหยังกับเปิ้น เจ็บก็ป่อยมันเจ็บไป เยียะข้างเดียวก่อนนะ เยียะข้างเดียวก่อนเน่อ มันจะได้ฮู้แล้ว ถ้าปอเยียะด้านนี้แล้ว จะพดไปปุ้นหาเมาะ เรียบร้อยแล้วนะ ไขว้แล้วนะ ไขว้แล้วนะ ยกมือขึ้นสูงๆ ข้างตี้ถูกกดนะ ข้างตี้ถูกกด ข้างซ้ายนะ หายใจ๋เข้าลึกๆ